สวัสดีค่ะ เอิญผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตา ร้านแว่นด็อกเตอร์อายสาขากระทุ่มแบน รู้ไหมคะทำไมแว่นโปรเกรสซีฟจึงตอบโจทย์ความต้องการของคนในยุคปัจจุบันเป็นอย่างมาก แว่นโปรเกรสซีฟเป็นแว่นที่ออกแบบเฉพาะบุคคล ตามค่าสายตาที่ใช้เลนส์แบบโปรเกรสซีฟ เนื่องจากเขามีคุณสมบัติเด่นคือ มองได้หลายระยะ ได้อย่างชัดเจนในแว่นตาเพียงอันเดียว และเอิญจะพามาทำความเข้าใจถึงที่มาที่ไป และเหตุผลที่ว่าทำไมแว่นโปรเกรสซีฟจึงตอบโจทย์ความต้องการ และเป็นที่นิยมอย่างมากในยุคปัจจุบัน มี หก เหตุผลนี้ค่ะ หนึ่ง แว่นโปรเกรสซีฟแก้ไขได้ทุกปัญหาสายตา สั้น ยาว เอียง หรือปัญหาสายตาที่ซับซ้อน เช่น สายตาสั้นและเอียงร่วมกัน สอง เหมาะกับพฤติกรรมการใช้งานในยุคปัจจุบัน สาม แว่นโปรเกรสซีฟสวยงามไร้รอยต่อ สี่ สามารถเคลือบคุณสมบัติต่างๆได้ เช่น เคลือบ blue กรองแสงสีฟ้า หรือออโต้เลนส์ออกแบบปรับเปลี่ยนสี ห้า มีหลากหลายแบรนด์ให้เลือก หก แว่นโปรเกรสซีฟบ่งบอกถึงรสนิยมของผู้สวมใส่ ซึ่งคนในยุคปัจจุบันมีรสนิยมที่จะบริโภคของที่มีคุณภาพดีนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ถ้าไม่อยากพลาดคลิปสาระดีๆแบบนี้ ทุกคนรีบกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางร้านกันด้วยนะคะ